ล่าสุดรถไฟฟ้า MRT เขาจะปรับราคาค่าโดยสารใหม่กันแล้วนะคะคุณผู้ชม ซึ่งราคาจะเริ่มต้นที่ สิบเจ็ด บาท สูงสุดที่ สี่สิบห้า บาทค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเพราะทางครม.มีมติเห็นชอบ ร่างข้อบังคับใช้การขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยค่ะ เนื่องจากสัมปทานโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินค่ะกำหนดให้มีการปรับค่าโดยสารเนี่ยทุกๆ ยี่สิบสี่ เดือน นับตั้งแต่มีการเริ่มใช้ค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเนี่ยจึงมีอำนาจหน้าที่ออกข้อบังคับเกี่ยวกับการกำหนดอัตราค่าโดยสาร ค่าบริการ แล้วก็ค่าธรรมเนียม ตลอดจนวิธีการเก็บอัตราค่าโดยสาร ค่าบริการ แล้วก็ค่าธรรมเนียมค่ะ ดังนั้นค่ะทางรฟม.หรือว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเนี่ยเลยยกร่างข้อบังคับนี้ เพื่อกำหนดอัตราค่าโดยสารใหม่ ซึ่งกำหนดอัตราค่าโดยสารใหม่ค่ะ ตามวิธีสัญญาในสัมปทานโครงการรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน โดยใช้ตัวเลขของสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์เป็นข้อมูลในการคำนวณค่ะ ซึ่งในสัญญาค่ะจะมีอัตราการเริ่มต้นเนี่ยที่ สิบเจ็ด บาท สูงสุดเนี่ยก็อยู่ที่ สี่สิบห้า บาท จากเดิมค่ะเริ่มต้นที่ สิบหก บาท สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสาม บาทเท่านั้น และจะมีผลบังคับใช้อีก ยี่สิบสี่ เดือนค่ะ นับตั้งแต่วันที่ สาม กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้